ออมพี่น้องครับเจ็ดสิบมื้อนี้เจ็ดสิบโปรนะครับ มาใหม่ๆมันมาดครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาลง ออกวังปลายหน้าปีอ่าที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ เป็นว่าหน้าเกินไรแน่นอนว่าซั่นว่านี่ข้าวเหนียวกขยี่สิบสองครับพี่น้องโอ้เป็นห่วงดีของเพิ่นดีๆอยู่ครับนี่ เป็นห่วงดีของเพิ่นดีๆอยู่ นะครับ นี่ตรงนี้ หนาแน่นเลยครับนี่ออกออกวานทีเนี่ยจังหน่อยพี่น้องหนาแน่นตึกเลย นะครับ หนาจนล่มนะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่า แต่ว่ากับหวาดเสียวฝนเมื่อคืนนี่นะครับพี่น้องคันฝนตกมาลวนหมดครับนี่เขาหน้าปังมันเป็นจังซั่น แต่บ่คือบ่คือเขาหน้าปีได้ครับพี่น้อง เขาหน้าปังมักความร้อนนะครับแต่ว่าคันพอถือความเย็นนี่ลนนะครับก็บ่ถึงไรละหาถังคักปานใดดอกครับพี่น้องเพราะสี่ถังกลัวอยู่เพราะว่า เอ่อเพิ่นมักทีนะครับอันนี้มักที พอทีแหละเป็นห่วงก็โอเคพี่น้องแต่ว่าคันทีบ่เป็นห่วงกันยุงนะครับ อันนี้สี่ถังกว่านะครับต่อต่อไร่เพิ่นวันหน้าอยู่นี่สองไร่สองงานเพิ่นวันสิบถังนะพี่น้องนะครับ นี่เอาเบิ่งแต่ก่อนเพิ่นเคยเกี่ยวเพิ่นวันปริมาณนี่เพิ่นเคยเกี่ยวได้ได้สามตันครับพี่น้อง อ่าได้ไร่ละตันกว่านะครับ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องมือนี้มาลุ้นกันครับเด็ดเจ็ดสิบโปรครับออกมาแล้วครับ ใส่ปุ๋ยไรก็บ่ดีเนี่ยล่มมากคันฝนมามันล่มเลย
เมื่อวาน ที่แรกเขาเอายูเรียใส่ถุงหนึงแล้วบัดนี้รอบสองก็เมื่อวานอีก
เออ
เอาตาต้นไม้เมื่อวานขึ้นลงสองถุงโอ้ยเอเล่เลย
เอาไปน้องเจ็ดสิบโปร ไป โอ้กูแพ้สูง ตัดกูแพ้บ่ได้เริ่มเลยพี่น้อง มีคนถามนะครับว่า เอาไปยังคือให้น้องไส้ออกรถคันหน่อยแท้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยพี่น้องครับนะครับต้องเข้าใจเรื่องเงินนำเนาะครับเนาะเรื่องเขาสิออกรถนะเขาต้องเข้าใจเรื่องเงินนำนะครับเพราะว่าสำคัญเลยครับ เรื่องเงินเรื่องการผ่อนนะครับ คันใหญ่ขึ้นกับแพงเนาะพี่น้องแพงนะครับเพราะว่าแรงเขาหลายเขาก็ต้องแพงนะครับ แต่ผมเปรียบเทียบตอนไปออกคันนี้นะครับถ้าน้องไปออกคันนี้นี่ อ่า ไปเบิ่งเก้าสามพี่น้องตอนนั้นร้อยแปดตอนท่านมีไปเบิ่งเก้าสามเก้าสามราคาเงินสดของเก้าสามนี่ ที่บ่มีตู้แอร์หนึ่งล้าน สี่แสนหนึ่งหมื่นนะครับ ตอนนั้นเนาะนะครับ พอดีคันนี้นะครับคันนี้ ยันคันนี้เท่าไหร่นะยัน คันนี้เท่าไหร่นะซื้อเงินสดเหรอ เท่าไหร่นะ ล้านแปดหมื่น ปกติรุ่นนี้ตอนไปออกล้านหนึ่งแสนนะครับแต่ว่าพอดีเพิ่นซื้อเงินสดได้ต่อได้อีก เขาบอกล้านหนึ่งแสนใช่ไหม เขาบอกล้านหนึ่งแสนใช่ไหม ล้านหนึ่งแสนสามหมื่น แต่ว่าพอเราซื้อเงินสดเราลดให้เป็นล้านล้าน อ่าล้านแปดหมื่นครับพี่น้องในคันนี้ครับซื้อเงินสดนะครับล้านแปดหมื่น คือสาเหตุนะครับพี่น้องอ่าเป็นอย่างมีเงินล้านจังบ่ออกตัวใหญ่ครับอันนี้คือตัวนี้บ่มีงวดครับสบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็ สายพาน การซ่อมบำรุงก็ถือกว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง ดูแลง่ายกว่านะครับการซ่อมบำรุงก็ถือกว่านะครับ ถามว่าเกี่ยวข้าวล้มข้าวเอ่อ ข้าวล้มข้าวที่มันเป็นข้าวนาปีฟางยาวๆเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวได้ครับเพราะว่าเกี่ยวนาปีมาแล้วครับพี่น้องครับบ่ต้องไปอ่าบ่ต้องไปเรียนเร็วครับพี่น้องบ่ต้องไปสนใจว่าเขาต้องเอามือละหลายๆไร่นะครับอันนี้ก็ปริมาณวันละยี่สิบไร่ครับเที่ยวเขานาปีที่ผ่านมานะครับ บาดนี้อีกอย่างหนึ่งครับประเด็น บำรุงง่ายซ่อมง่ายอะไรก็หาง่ายแล้วก็ อะไรหน่อยชิ้นกับบ่จุกจิกหลายอย่างครับนี่คือรถเจ็ดสิบโปรที่ตัดสินใจออกนะครับ เอ่อก็ลองไส้นะครับก็ ออกมานะครับ ส่วน เก้าสิบสามนะครับการซื้อเงินสดก็ตกไปหนึ่งล้านสี่แสนนะครับก็สิ กว่าๆอีกต่างหากครับพี่น้อง เงินอีกตั้งสี่แสนนะครับอันนี้หนึ่งล้านนะครับพี่น้องไล่ไปอีกอีกสี่แสน นะครับมันก็โอ้บ่เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าถามว่า อ่าตามออกมาใส่แล้วรถไอรถน้องนะครับถามว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ การใช้งานเนี่ยคือความแห้งนะครับความแห้งความบุก อ่าความบืนนะครับความบ่ค่อยติดลมเนี่ย กับเก้าสามครับพี่น้อง แต่ว่าความคล่องตัวบัดนี้ เจ็ดสิบโปรเนี่ยมันจะเป็น อ่าขั้นบังคับหรือว่าขั้นควบคุมนี่อันเดียวกันครับพี่น้องแบบลักษณะเก้าสามร้อยห้าเลยนะครับ อ่ามันก็ควบคุมง่ายครับพี่น้อง เจ็ดสิบโปรนะครับคล่องตัวแบบนี้พี่น้องเดินทางไปน้ำช่องแคบถนนจะแคบไปได้สบายนะครับ อันนี้คือการตัดสินใจซื้อนะครับพอซื้อแล้ว ซื้อแล้วเอามาใส่งานเป็นอะไรพี่น้อง ซื้อแล้วเอามาใส่งาน รู้สึกประทับใจเลยครับประทับใจเลยหนึ่งเรื่องราคานะครับ ถึงว่าดาวเขาก็ส่งปีละบ่หลายบาทนะครับพี่น้อง ส่งพอพอส่งได้นะครับ แล้วก็สองนะครับเรื่องบำรุงรักษานะครับง่ายเพราะว่ามันน้อยชิ้นนะครับ แล้วก็สามนะครับทางแคบๆการไปมามาขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นพ่วง ง่ายครับพี่น้องนะครับง่ายๆ ไปง่ายมากง่ายครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่ อ่าซื้อรถเจ็ดสิบโปร เกี่ยวดีขึ้นครับพี่น้องครับ ขอให้ผู้เกี่ยวของของแน่เลยครับโอเคครับเกี่ยวดี การเกี่ยวข้าว นะครับนี่คือเหตุผลนะพี่น้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามาใส่แล้วนะครับ ใส่กับเก่าสามมึงแล้วเพราะว่าไปน้ำกันนะครับพี่น้อง ไปน้ำกันไปข้างกันนะครับ รู้สึกว่านะครับเกี่ยวเขากับ บ่หน่อยนะครับได้ปีละบ่หน่อยคือกันได้ได้ได้ละบ่หน่อยคือกันนะครับ อ่าแต่ว่าสิ่งที่มันได้หลายกว่าเก้าสามก็คือมันประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ นี่คืออ่า ข้อดีข้อเสียของรถใหญ่รถน้อยนะครับ ดี ซี เก้าสามนี่แห้งโคตรพี่น้องขับดีครับเป็นตะนายครับปืดปืดปัดปัดดีแบบตะนาย นะครับ คักนะครับตัวนั้นแต่ว่าขับคล่องตัวแล้วก็คือตัวใหญ่นะเขาเจ้าเรียนตัวใหญ่นะครับ นี่คือเหตุผลการ ซื้อรถเกี่ยว DC เจ็ดสิบ โปร นะครับ อ่า